ผู้หญิง
เบอร์5เบอร์6มีปะ
มีแต่เบอร์
ไม่มี
19
พี่ทอมจะไปไหน
ไปเอา L
เอล
อะไรเอว
จริง
แม่นหยังแอว
น้ำมันสองขาแล้วก็ลาดทั้งรถทั้งคนจุดไฟ
โสถา
จุดไฟเผาเลย
เสร็จเลยงานแล้วก็เสร็จ
จุดไฟ
เดี๋ยวรุ่นนี้ไม่ไหม้นะทอมรุ่นไม่ไหม้นะน่ะ
มาดิจะไปไหนมาดิก่อน
สักผ้าเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวสักผ้านะ
ไปเอา L
เออ
แอล
สักผ้าสักผ้า
หกเหลี่ยมเลย JL
อ๋อ
เออหกเหลี่ยม
ไปแจ้หกเหลี่ยม
หกเหลี่ยม
ไปเอา
ไม่ใช่ L
โอ้โห
ทิศทอมว่าเดี๋ยวนี้ ถ้ามันไม่ได้จริงๆน้ำมันลาดเลยทอมว่าให้ความเห็นมาแล้ว
ทั้งคนทั้งรถเลยใช่ไหม จานเบส จานเบสหลบเด้อดี
มันจะหลอกเข้าไป มันจะหลอกเข้าไปปิดประตูแล้วมันจะเผาราดน้ำมันเผา
จะเอาไฟลาดเลย ลาดลูกพี่ด้วยโอ้ยไม่ไหวเลย
เพราะแม่ที่ถ้าคนทะเลาะเลยนั่งยาเลย
มันยางอยู่หนีประมาณหลายโลเลยพี่
แต่ว่านี่10 กว่าโลเหรอ
ยังไปยังมาอยู่นี่มันเถอะ
บูดไปบูดมาพี่ โอ้ย
ลาออกแม่ไปเลี้ยงวัวเลยนะ
เงินเดือนเท่าเดิม
เงินเดือน30 วัน
ไปไหม มาเลยบอกเคียวมา ไปจับ ว่าจะเลือดเลยโอ้ย
มันเกี่ยวหมากแดงเนาะ
เป็นจังไหนเว้าตอนจับสลิงน้ำกัดเบิ่ง
เดี๋ยว
เอาเว้าตอนจับสลิงไงฟังนี่ ที่ตอนลากสลิงกับพม่านะ
จับ
ที่หายนึกว่าเลือด
ไปเจออะไรเข้าไปเจออะไร
จอมขัง
พม่าเคี้ยวหมากบ่
ประมาณมันเกี่ยวหมาก
อย่าลูกเขามือ
มันซื้อคำละ2 บาท
เราเคี้ยวลากเราก็ไปยากไปลากสลิงน้ำมูเจ้า
เทืองนึกว่าทีมงานมือเขาเลือดแล้วเขาไม่กล้าบอก มันอยู่ในใบจากไงเฮ้ยใครวะป๋าเทือง
เฮ้ย เลือดแกเปล่า
ตามหาเลือดดิ ตามหาเลือดดิบัดนี้
วักนึงยิ้มออกแก้วเรื่องจึงคือ โอ้มันเตียมันต้มแต่อันใบอันนั้นใบจากไว้ว่ามัน
เดี๋ยวเลือดเอานิ้วจิ้มให้สมบัติเลือดใคร
เลือดใครวะ
ดมดมเหรอดม เออ
นี่มึงเอ้ยเลือดเปล่านี่มึงเลือดเปล่าไม่ใช่ ไม่มี บักนึงยิ้มออกแก้วแดงกึ่งเสืองอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยว่ะ
อะไรครับหมาก อะไรน้ำหมาก
ว่ามันข้าวหมากหลวงพ่อคูณ แกนคอรอพันหีกันตาย
สรุปแล้ว พม่า บ้วนน้ำหมากไว้ป๋าเทืองนึกว่าเลือดใช่ไหม
อืม
เอานิ้วไปจิ้มแล้วมาดมดูนะนึกว่าลูกน้องตัวเองมีเลือด เลือดใครวะเริ่มมองหาเจ้าของเลือดแล้ว
โอ้เลือดออกหลายปานนี่มันบาดหลังแล้วว่ะ
ที่ไหนได้ไม่ใช่เลือด
เตี้ยแม่งนำหมากลูกหกคูณชั่วนี่วะ ยิ้มออกแก้วแดงใจวายฝากตรงน้อยๆนี่มันกินหมากเนาะ
นี่บอกว่าแล้วว่า บอก
บักไอ้ซื้อจังก่อนไอ้กูซื้อจังก่อน
ไทยบ่ได้
BRI เถียงมัน
VR บ่เออ VR VR
เบียร์ ได้เรามาหาสเปนเตอร์เนี่ย
เว้าออกพม่านำได้ไหม
ปินเตอร์ อยู่ไหนอ่ะ รู้ละ
เอาละ
รู้ละ
มาอยู่นะพม่าจักมือแล้วนี่
เอาเลย ออก
เอาปะ ป๋าเทือกมาอยู่นะพม่าจักมือแล้ว
สามมือ
40,000
ได้สำเนียงไป
เอาเลย ออกแล้ว
อ๋อ
เอาเลย โอ้ยเอ้ยเอาเลย
แปลว่าหยัง
สลักหลุดออกแล้ว
อ๋อตอนถอดบูมเนี่ย
ทางปุ๊บอะไร
ตอนนี้ต้นอยู่เว้ยตีอยู่ปังปังอยู่โอ้ย
ทั้งกระซากทั้งดึงหนุ่มลงบอลมมันสิไปตาย
สองมือแรกเห็นอยู่บัดนี้มือนี้ สองมือหลังคือบ่เห็นเขาไปใส่เบิดหัว
โอ้ยว่ามัน
มาที่
ใส่กว่ามัน มุดใส่กระใส่แค่ดุดไปหนอ
เออ ให้แล่นก็ให้แล่นติ
แบบไม่แม่นมีแต่ประมาณแบบ
ทั้งเก็ต โอ้ยทายทั้งเก็ตไป
แล้วก็คนดันมาหอดนั่นบ่ถึงเว้ยตักเรื่องอีกมาหอดพี่เลยเดียว
ทั้งลุ่ม
บักยาว
ขันบ่ได้พม่านี่แย่บ่หมู่เฮา
ๆโอ้ย ตาเปลี่ยนเลย อาทิตย์หนึง
<laughs>
ไอ้เนี่ย กองทัพมัน
โชคดีได้พม่ามาเนาะ
เพิ่นนี่แล้วใส่ขอดยอกเกลือไผ่พุ่นเนาะ สิลงจากรถเฮ้ยลงตามมา
<laughs>
เดี๋ยวใจซื่อๆ แม่คุณมันตั้งแกมาเผาถิ่น
เป่าแต่รถแต่ก้นติ
ชิบหายเข้ามาดิ ใส่
พม่าใส่ไห้ไปเนาะ
ใส่กับใส่โพ เฮ้ยไปดิ ออกตารางออกนี่เดี๋ยวก็ สิบ่ไปกับบ่ได้งวกหน้างวกหลัง ตักใหญ่ โอ้มือนั่นเฒ่าแก่ใจพัดดึงมือย่ำเสามาตะดึกเลยเว้ย มือสองมาเข้าพอใจบ่มาเลย
สัมผัสแค่นี้นะแค่เหงาในดูเรื่อง
พอป่ะ น้ำมา เฮลลี่ เฮลลี่พอไหม ไม่พอก็น้ำเติมต่อ ให้มันได้
น้ำเติมจะปล่อยไปทำไม
ใส่เพื่อมันเยอะขึ้น
แนวคิดเขา
มันแบ่งกันอยู่หรอก
ใส่เพื่อยกระดับเหรอ
มันแบ่งกันอยู่หรอกคนละพัง เหมือนประยุทธ์เข้าไป
ประยุทธ์วางใดก็
ประยุทธ์
น้ำมันแพงให้เอาหยังเติมก่อน
ให้เดินปั่นจักรยานสิเกี่ยว
แกแท่งดิ
ไอ้ทองมาลูกน้องมาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยราคาบอดี้ก็จะไปขายอยู่ดาวอังคาร โคตรของ
น้ำมันแพงไอ้ขี่จักรยานสิน้ำท่วมเด้
ขี่จักรยานสิ
น้ำท่วมเด้
คุณจะบ้าไงเจ๊
น้ำท่วมนี่
น้ำท่วมมันก็ขึ้นโคก
บ่น้ำท่วมเรามีโครงการให้เฮ็ดหยัง
ซื้อเรือ น้ำท่วมมันก็ซื้อเรือตัวที ว่าเอาง่ายๆแหมอยากราคาไม่ดีก็ตัดทิ้งสิอย่างอื่นมันเอาไปปลูกเลยคือพัก ไข่แพ้ก็เลี้ยงเป็ด ไข่ต้องลูกละ5 บาทผมขึ้นให้ขนาดไหนเกี่ยวอ่ะ แม่นอยู่แล้วแต่ว่าหัวอาหารกระสอบละ800พุ่นเนาะ ข้าวราคาถูกคุณก็ปลูกอย่างอื่นสิ ยางราคาถูกคุณก็ปลูกอย่างอื่นสิตัดทิ้งไปสิ ชิบหาย10 ปีแม่งมันจะกีด
ไม่ได้ปลูกได้
หรือว่ากลัวสิใหญ่ติ
ว่าง่ายๆก็ปลูกกันทั่วงอกนี่เด่น
ใช่ล่ะผู้ไปเอาแอลคือมีทีวี
ลี่เลยประยุทธ์นี่ลี่เลยเด้
หายเลยเนาะ
เขาถอดขนออกลี่เลย พดหูอยู่ใส่แล้ว ใส่รองเท้าส้นสูงบ่
เอาอย่างใจก่อนเฮ็ด
กล้วยแม่น
เออเห็นติ๊กต็อกดิ
ถอดได้เลยก่อน
โอ้ยมันเป็นไม่ตัวทีบดูพวกความบันเทิงเหมือนยังไง
เอาเลยโยนมาแล้วนั่น
ทิ้งเลย ทิ้งแม่งเลย
เอา
อะทอมว่าหยังก่อนอะทอมว่าจังไดก่อน
แล้วน้ำมาแล้วผำมันเลย ทั้งโคทะโล
เจ้าเงินใส่เผาลูกพี่
มึงจะไปหางานที่ไหนทำตายแล้วชิบหาย ไม่ต้องไปเผาหรอกแค่เอามีดแทงก็พอแล้ว ใช่ไหม
ยึดบาปเกเว้ย
มันสิเรียนบักกัน ไอ้ยังก็ไอ้ อำพรางศพเลยเหรอเผา
บนในนั่งยากนี่นั่งรถไมโครเลย
เผาบ่เผาทั้งรถเลยติ
ฆ่าแล้วอำพรางศพคุณ แบบนี้มีแต่ประหารเลยเดี๋ยวขันคนจับได้
โบกพูดไว้อีก
มานี่เลย
L6 ไปเลยลงไปเลย
มาหมดเลย
นี่บ่ได้มาแล้วบ่
นี่แหละ
ไหนไหนได้อะไรมา
ไปหมดเลย
ยาไหนได้อะไรมามาดูได้อะไรอ่ะ
ไหนเอาไม้ดูหน่อยเขาเรียกอะไรนะ
นี่บักนี่ละมันเส้นเลือดให้คน
เออ ไอ้เบียร์
นี่เข้ามา เกี่ยวหน่อยดิ เขาเอินมาเขาเอินขับจะคิดว่ามันสื่อคูหา เขาเอินขายดิ
ฮะ
ขับหมาก
ใครเป็นครูอ่ะ
เขาขายเป็นคำ ใส่ถุงพลาสติกห่อไว้
อ่ะเงาๆนั่นบ่
ใส่ถุงพลาสติกห่อไว้เป็นคำมีผู้มี
เงาๆตัวยาสูบ
อ๋อ คำละ5 บาท
คำละ3 บาท2 บาท เดี๋ยวถามมันเดี๋ยวมันขึ้นมาก่อนพอมันพอ
มันเว้ากันฮู้เรื่องบ่ล่ะมันเว้าไทยบ่ได้เด้อันนี้
เราว่าได้ก็ข้าหมากมันหูอยู่
เจ้ <laughs> เออเอาก็สิตาเบิ่ง
เอามาอย่า
<laughs>
แต่ญี่ปุ่นยังว่าได้
เอ้าญี่ปุ่นเขาเอ้ยได้ไหน
เพราะ คัน
ว่ามันเจ้าพ่อญี่ปุ่นเจ้าเพชรจะได้ถึงมาหาเจ้าเดี๋ยว
เออเออเอา
เฮ็ดได้
เจ้าตอนเจ้าไปเนาะ
เอาเว้าประวัติให้เบิ่ง
ที่แรกว่าว่าได้เห็นว่าจะได้
บ่
บ่
นายไปเอิ้นมาบ่ฮู้ว่าที่เอิ้นเขาจะได้เอา
ซาโจ มันนี่กันนะ มันสั่งมาทางมือเหรอ
<laughs> เจ้าได้เป็นหัวหน้า ผู้ควบคุมญี่ปุ่นเลยติ
บ่
ไปน้ำมูแหละ
เฒ่าแก่เอาไปนี่คือ เอาไปตัดรถซื้อๆไปตัดรถ
พอแต่เอิ้นมาได้เป็นบ่
อยู่ในโกดังอย่างสิล่ะ
พอแต่เอิ้นได้เขาเลื่อนขั้นให้ได้เห็นบ่
เออ <laughs> เรียนกันทันที
เขาว่าเจ้าหัวภาษาญี่ปุ่นนี่เหรอ
เดี๋ยวโหแม่งว่าภาษาญี่ปุ่นไปหัดมัน
เอาเอ้ยเด้อไหนมาแล้วเอ้ยเด้อ
<laughs>
มาแล้ว
เอ้ยเด้อ
นี่มาเอิ้นได้ฮอดประเทศ
แสดงว่าน่าจะงัดแผ่นเหล็ก แผ่นมันก็เลยหลุดนะ
แทงรูดแล้วตอนนี้
เอ้ยเด้อเอาเอ้ยเด้อ
หน้าเราเอียงเอียงเหรอ
ปกติมันไม่กัดนะ หลุดยากนะ
ไม่ถ้ารถติดเอียงมันชอบเป็นแบบนี้พี่
เออ
แต่ฝรั่งเศส
จะเข้ายังไงทีนี้
ได้หยังมาถามเบิ่งนี่ได้หยังมานี่
กูเขา มีคำมาไหม คำยังไงนะ
มันต้องขึ้นไป
มาไม่มีครับ
<laughs> ไม่มีครับ
บนแผ่นเหล็กก่อนอะ
ครับครับพี่
วัวเดียวเว้ยนะ
แล้วเอาคันลูกศิษย์ฝั่งนี้ลงไป
แดงจุด
<laughs>
หลุดไม่เยอะหรอกข้างล่างไม่น่าหลุดหรอก
เอาอยู่ว่า
ผมว่าปั่นอาจจะเข้า
นั่นแหละให้มันได้ปั่นนี่แหละ
เฮ้ยมันยกขึ้นแล้วก็ปั่น
โม่มันเลย ปั่น
เดี๋ยวต้องดูก่อนท่าไหนมาดูท่าไหนหน้าว่าหลัง
มีท่าทุกท่าเลยนะ
ต้องปั่นหน้าว่าหลังไง
อ๋อถอยหรือถอยแล้วเดินหน้า
ต้องดูหน้าข้างล่าง
เอาตัวใหญ่ยกเลย
ตัวล่างมันน่าจะเข้าอยู่ ข้างบน
เขาให้วันเท่าไหร่ ให้เงินเดือนวันเท่าไหร่
ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่จะให้ ขี้หาย
เขาบอกว่าไม่เข้าใจ
เข้าใจไหม
น่ะไม่เข้าใจเห็นไหม
ไม่เข้าใจ
ถ้าพูดให้เข้าใจยังไง ลองถามพี่ดู
ถ้าพูดให้มันเข้าใจมันจะพูดยังไง
ต้องด่ามัน
ไอ้สัก
รู้ป่ะ
<laughs> รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม
รู้ไหม
เพราะมันเคยได้ยินประจำมันรู้
หายที่ด่าแล้วรู้จัก
เคยได้ยินมันด่าประจำมันรู้
ที่ใช้รู้เฉย
อ๋อ
มันก็เลยจำมาคำเนี่ย
เรียกเฉย
จะได้อะไรนะพี่เบส
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เนี่ยมันรู้ไง ด่ามันนะ
งวบ
<laughs> รู้ไหมรู้ไหม รู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่แล้ว รู้แต่ว่าไม่พูด
เนี่ย ยิ้มอย่างเดียวเห็นไหม
เนี่ยเขาก็ยิ้มอย่างเดียวกันเขาเอาเขาก็ยิ้มอย่างเดียวบ่หู
เอาอีกเอาอีก
ยิ่งด่ายิ่งยิ้ม
ใช่ไหม เนี่ย มีไหมที่บุญนู่น เบ้
<laughs>
เออใช่ใช่
อ้าวควายเอ
ถูกต้อง
อโอ้เรื่อง
ไปกันได้แล้วไปกันได้แล้ว
เริ่มเข้ากันแล้ววันนี้
มีเอ๊ะมี เนี่ยนะไม่มีที่ไม้ ยังไม่มีคู่เยอะเยอะ
<laughs>
แต่ภาษามือนี่มือเดือดอยู่ว่ะ
หูเมื่อ
ถามมึงพอไปไหนถามมึง
เนี่ยเออ เนี่ย นะ พ่อ พ่อ พ่อคือ
โจโจ โจไปไหนโจ
จอ
หัวหน้าโจหัวหน้าซื้อหัวหน้าโจ
ราจอ
จะอยู่ไปไหน
โรงงาน ไม่จะไปอ่ะ
ไม่
จะไป
ไม่สบาย
สบาย
อ๋อ
ป่วย ป่วยแล้วสิ
<laughs>
ไอ้สัก
พอไปสบาย
ไม่ได้ช่วยตัก
<laughs>
พ่อมันบอกโจดิ พ่อโจใช่ไหม พ่อ โจโอ้ลูกใจมาหาลูกไทยอ่ะ มาเลย
อายุเท่าไหร่ถามมึงเนี่ย ปะ
อายุ
ถามมาเดี๋ยว
เอาละบัดนี้
เอาออกภาษาญี่ปุ่นละใส่รถ
อายุเท่าไหร่
18อ่ะ
18
อ้าวเรื่อง โอ้เรื่องแล้วบัดนี้18 ปี
8นี่อย่างนี้ใช่ไหม หรือ18อย่างนี้
แล้วมันคาถาน
18 เขียนเลข10กับเลข1กับเลข0 18 10 กับ 8
ถามสัมผัสสัมผัส
สมบัติ
เมื่อวานบ่
มี
มาอยู่ไทยโดนไปถามมึง
มาอยู่ไทยกี่เดือนละ ฮะ ยิ้มยิ้มมาอยู่ไทยนานยัง ประเทศไทยมาอยู่กี่วันแล้ว ฮะ มาจากนู่นมานี่กี่วัน
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ถามลูกพี่ดู ถามยังไง
มาอยู่ประเทศไทย
ไม่อยู่ไทย
นานหรือยัง เจ้าที่ กี่อาทิตย์ ไม่รู้อีกยิ้มอย่างเดียว หายก็ไม่รู้จะถามยังไงแล้ว
ด่าด่าด่าจังเข้าใจว่าแต่ว่า
ไอ้สัตว์
เงียบปั๊บเลย
ไอ้สัตว์พวกมัด ว่าคุณบ้าจะบอกยังไง มันเกินให้แห้งมันคือด่าดิแม่น้อยเขาว่านาย เสือกคุณ เขาเอิญนาย เสือก ที่เหลือไปปั้นทหารถึงลูเวียดแล้ว
ร้อน
ยังต้องปีดมันจะเกือบกับตรงละไปก่อนนะ มันป่วงเนาะ ว่ายืนตรงกับ ใส่รองเท้าละที
เดี๋ยวนี้โอเคเอาเมียมาอยู่ฝั่งเฮานั่นบ่เนาะ
18 ปีมาสักปี
บ่นั่นไหมพ่อแกไหม
แม่ของไทยหรือของพม่า แม่
มา
ไทย
ไปทำไม
ไทยล่ะ แม่ไทย โอ้แม่ไทย
โอ้แม่เป็นคนไทยตัวนี้
ลูกคือ เป็นลูกคือ ไทยพม่า
ถึงจังหวัด
หรือ ไทยกับไทยสัก ฮะ คนกับสัตว์อ่ะลูกครึ่งเหมือนกันนะ ครึ่งสักครึ่งคงอ่ะ
หัวหน้าทอบหายเลยเนาะ
ดีแล้ว ฉลาดคือกันนะครับไม่ได้ไปน่ะ
<laughs>
มันธรรมดาเลยคอม รวดไปเรียนมั่วอยู่นี่
โอ้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอย่าไป
เอิ้นมามึง
มีหำไหมอาทิตย์ หยดกระจับ
จับเอานักมวยก็ต้องเก่งสันตัว
ไปชกมวยไหมเจ๊ไปดูมีกระจับไหมเจ๊ พี่เลย อ่านคล่องแล้ว
ยังก่อว่ายังก่อว่าหัน
วิ่งเลยวิ่งเลย
เขาว่ายังว่าหัน
วิ่งไม่ไหวแล้ว
วิ่งวิ่ง
น้ำมันเขาดีก็มาได้เปล่าครับ
ฮัลโหล
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้มาเบียนไม่ได้มา ไม่ได้มา
เอาลูกน้องไปเอานี่
ไฮดรอลิกมีไหม ไปเอา น้ำมานี่ นู่น
อย่า
เดี๋ยว
ใช่ใช่น้ำมันไฮดรอลิก
นี่แบบนี้เบียร์
แบบนั้นนะ ไม่ใช่ตัวนี้ไปเอามานะนู่น
สี่นิ้วลงมาสมุด
แบบนี้จะกับลูกแบบนี้
ภาษามือใส่เรา
สิลงไปข้างล่างสิ
ผมหมุนดีเลยอ่ะ
น้องบอก
เบบี้เลย
โอ้ ฮา
เดี๋ยวว่า
ฮาทั้งคลิปครับ
ดูบอกเอามานำมันวะ เจ้ามา
คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศสนุกๆนะครับ ระหว่าง
เร็วด้วย
ล่ามเมืองไทยนะครับป๋าเถืองสังกัดทีมงานรถวินครับ ปะทะ
ผมพูดได้หลายภาษาครับ เพราะว่าผมไปต่างประเทศมา
อ๋อ
ประเทศไทยประเทศลาวประเทศเขมร อย่างเขมรเนี่ยเขาพูด
เอาว่าบอกพูดภาษาบ้านเรา คอมเมนต์
เขมรก็ไอ้ โตน้ำมปินาแรง
แปลว่าหยัง
มาใส่บักลา
ขาพม่าเบิ่งหมดนี่
มบก็ดีอ่ะจ้ะ
แปลว่า
โอ้ดีกะ แปลว่ามึงมาใส่
<laughs> ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มานี่ก็ได้
<laughs> แปลว่าหยัง
แปลว่ามาพี่
<laughs>
ใส่ญี่ปุ่น
เอ๊ะญี่ปุ่นนี่คือคุณปะเนี่ย
คุณตัวว่าคล้ายๆกันนี่แหละ
อ๋อเอาไม้มั้งขอไม้มั้ง
มานี่ก็ได้
ทำหนาแล้วสิล่ะ
เฮ้ยมานี่ก็ได้ มันจะเป็นไซโลด ท่านจะมาเกื้อจังสี ซอเจ้า มานี่ก็ได้ เฮ้ยไอ้เจ้าไปขับภาษาญี่ปุ่น โอเค ว้าวโอ้ยแฟนคลับหลายชิบหายเลยคอมเมนต์เพียบเลยเบิ่งในโทรศัพท์
คนเคยไปอยู่ญี่ปุ่นครับพี่น้อง
แล้วแต่ว่าแม่น
นี่ไอ้ทอมมาแล้ว
มานี่ก็น่าชาแนลมันยุคจะอันยูทูบไหนหาว่าสั่น โอ้ย มันเป็น
ส่งไหม
ช่องไม้ช่องของญี่ปุ่นบุเนาะ
ส่งธรรมดาบ่แม่นนี่เป็นส่งประเทศญี่ปุ่น
บ่ได้
สังกัดญี่ปุ่นแม่นบ่เนี่ย
เนี่ย
มาเลยสัมผัสเป็นเองมา
เอาไอ้ทอมมาแล้วบัดนี้
มีอะไรมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้
กอง
ระเบิดหรือเปล่า
ไปลูก
<laughs> เอาแล้ว
เลย
ระเบิดหรือเปล่า
เล่นของหนักแล้วบัดนี้
ไม่จะแล้วไม่จะแล้วกลัวระเบิด
ไหนมาดู คือ
ที่หัวเอาไปเมื่อกี้ได้ไงที่มีสามตัว
เออสามตัวระเบิด
อะไรล่ะ
อันนี้ปั๊มหลมเปล่า
ปั๊มลูก
กองอากาศ
ของอากาศ
กองไฮดรอลิก
เดี๋ยวก็ใส่
นี่ไม่ได้ใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ใส่
อะไรนะ
กองไฮดรอลิกนั่นน่ะ
นี่เอาตัวนี้สองตัวนี้ไป
กองเฉลี่ยมาเปลี่ยนเลยก็ได้
อะไรนะ
ไม่มีไฮดรอลิก
มีกองเครื่อง
นั่นแหละกองยาวที่อยู่ด้วยนะ
เอานี่ด้วยเหรอ
ลงมา
เดี๋ยวน้องกอง ของน้ำมันเครื่องสองตัว
นั่นแหละเปลี่ยนเลย
เอาไป
ถามเบิ่งว่ากองอากาศบ้านเขาเอ้ยกองไฮดรอลิกบ้านเขาเอิ้นว่าจังไหน
อันนี้กองอากาศเหรอ
เขาเรียกอะไร
กองไฮดรอลิกพูดผิด
อันนี้เหรอ
เขาเรียกอยู่ประเทศพม่าเรียกอะไร
ไม่รู้
ที่หาย
โอ้ย
ไหนดูเคยชกมวยไหม
พี่เบส ฮะ
เดี๋ยวไม่
พี่เบส พี่โดนเสื้อน้ำมันมาด้วยเปล่าใช่ไหม
แล้วทำไมไม่ถามเขา
เขาเอาน้ำมันลงมาให้สี่ถัง
เออนั่นแหละเอามาเลย
โดนไปแบมาแล้ว
ดูดีๆอันไหนโซล่าไหน พอดีปนหรือเปล่า
เออเทน้ำมันทั้งนั้นแหละ
มาให้หมดเลยไม่ได้มา
ไปช็อตกันเลย
เอาลงไป
ระเบิด
เอาลงไปให้เขา
เดี๋ยวเอากองผลิตมาเลยเร็ว
สตาร์ทรถ
เดี๋ยวจะได้รีบไปกินข้าวแล้วก็จะได้โกโฮมแล้ว
หาคนใส่กองอ่ะมาเร็ว
ไปเถอะ
เดี๋ยวสตาร์ทรถตึ๊บปุ้ง
เอาให้มันจบ
จบ
จบ อะ
จบจบแปลว่าอะไรจบภาษาพม่าแปลว่าอะไรไง
ปี
ปุ้ย
เราปีตัวเดี๋ยว
มันจะได้ครบชุด
ปุ้ยจบ ปริ
สตาร์ทตึ๊บปุ้ง
สตาร์ทนี่เหมือนฝรั่งเลยนะพูดเหมือนฝรั่งเลยนะ
มาไปก็ได้ โอ้ไปอีกจังเมนบ่เมน ตัวเฮาเด่น
หาปองไปแล้วบัดนี้เอ้า
ว่าขันเขาบอกหูเราจะได้เขาบอกเชื่อเลย ขัดไปประเทศเขาพวกนี้เราเห็นคือไม้
เอิ้นมันมาเอิ้นมาเอิ้นมันให้มันเรียนเอิ้นมันเรียน
ตัวหยัดมูอยู่เนี่ย เร็วด้วย
โอ้เอิ้นมัน เอิ้น
มึงบอกเบิ่งมาเร็วๆเบิ่ง
บอกมันเรื่องมันอยู่เนี่ย รู้สึกกันกับเฮานี่นะ ดาบักซัดเนี่ยหมดปั๊บเลย
ต้องด่าว่าดิ
กันดาวก็ยังหู ลองด่ามันดิที ไอ้สัตว์ หันมาวับเลย
ฮะ อะไรนะ
ไม่ได้ก็ได้
เอาบล็อกรถขึ้นมาขัดก่อน บอกให้ ลองโทรศัพท์ ยกโทรศัพท์ออกมาก่อน เอาไว้หน่อย
รองเท้าใส่ก็ใส่เอามาทำไมก็ไม่รู้
เลยเลยลงไปเลย จะได้เสร็จจะลงไปเลย เร็วด้วย เร็วเร็วด้วย
นี่ไฮโดรลิกมาแล้ว โอ้ท้องแข็งเลยครับหัวเราะจนท้องแข็งเลยงานนี้
มาได้ก็ได้